อืมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมา เพาะนะก็คือจะมา ตัดไอตัวเบอร์เบิ้ลมาร์คด่างนี่แหละก็ ซื้อไว้นานแล้วนะแต่ใบสองใบเนี่ยนะช่วงนี้ฮิตกันนะตอนนี้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวว่าจะ ตัดออกไปเพาะดูสัก กิ่งหนึ่งนะ ไปหาดูที่แจ่มๆก่อน นะแหวกๆดูไปก่อนเนี่ย ก็จะมียังไงก็ติดด่างทั้งต้นเลยนะแต่ว่าก็อาจจะบางใบแหละอาจจะมีด่างเยอะด่างน้อยนะ เยอะปะ นี่อันนี้ก็อาจจะหาแหวกดูนะเพื่อนนะเอาที่ ถูกใจนะ ข้างบนก็จะด่างนะมันแล้วแต่ชอบอะของเงี้ย บางคนก็ชอบแบบเผือกไปเลยอะแบบ ขาวไปเลยอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครึ่งใบอะไรก็ว่าไปแต่ที่เขาเล่นกันน่าจะด่างหน่อยๆอ่ะ นี่แล้วแต่แต่คนชอบ ผมก็เล็งกันเล็งไปเรื่อย นี่ดีกว่านี่กอนี่เนี่ย อ่ะจะเอาพวกที่เป็นรากที่มันแบบ แข็งๆหน่อยอ่ะ ที่มันเป็น รากแบบสีน้ำตาลแล้วอ่ะเออ เห็นไหม เจอละเจอเหยื่อละ นี่ว่าจะเล่นสักกิ่งหนึ่งใหญ่ๆหน่อย เอาแบบ ติดง่ายๆน่ะกลัวมันตายนะ เลือกสวยๆนะ ก็พุ่มใหญ่อยู่เพื่อนนะตอนเอามาก็สองใบแหละตอนนี้ฮิตนะ นะตอนนี้ก็เนี่ย ผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็พุ่มใหญ่อยู่ นะนี่ก็เตรียมดินแล้ว ดินก็เนี่ยไม่ต้องอะไรมากละนะถุงยี่สิบบาทอะเก็บเก็บกวาดกวาดไป นะ นี่ผมก็จะแต่ก่อนนั้นนี้จริงผมโรยเขาเรียกว่าอะไรนะสตาร์เกิลจีอ่ะกันมดกันแมลงอ่ะโรยแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวปุ๋ยละ ปุ๋ยเม็ดนะให้อาหารมันหน่อย ใส่เยอะก็เค็ม นะ ก็ใช้นะเจอเหยื่อก็ นะ แหวกหาเหยื่อไป ไหนแผลไหน นี่เจอละ ก็จะนะเนี่ยเลือกที่มันเป็นรากน้ำตาลแล้วเพื่อนนะ แต่จริงๆก็ได้หลายต้นนะแต่ก็อาจจะเอากิ่งที่มันเนี่ยเนี่ย ตัวนี้เลยเนี่ยนะติดด่างมาด้วย <laughs> กะว่ามันแบบนะ กะไม่ต้องลุ้นมากอะยังไงก็ติดนะประมาณเนี้ย เบลเลอร์ ก็ไงเพื่อนนะ พอได้อยู่กิ่งนี้สวยก็นี่นะปักเลย นะปักก็โรยปุ๋ยเนี่ย หาอะไรมากบเอา ง่ายๆ แต่จริงก็เดี๋ยวหลังนี้จริงก็ต้องแบบพอเขาเริ่มตั้งลำก็อาจจะต้อง ตัดใบออกนะเพื่อนนะก็ตัดใบแต่งใบแล้วกันนะเพราะมันจะมีตัวที่มัน หงอาหารเลยแหละมันก็นะตามสภาพไปอันไหนไม่จำเป็นก็ตัดออกจะได้ไม่ต้องเปลืองปุ๋ยเปลืองดิน เดี๋ยวเขาก็ตั้งลำได้แล้วถ้าเป็นเงี้ยตั้งง่าย ถุงดินถุงยี่สิบบาทเนี่ยก็ซัดเพิ่มเข้าไปนะ เนี่ยเสร็จแล้วนะก็กบหน้าหนึ่งนะก็จะประมาณนี้แหละ นะ หน้าบ้านผมก็มีประมาณนี้แหละพวกอันนี้ก็บองกระดาษนะหน่อยนึง โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนอ่ะบาย